อ๋อรอค่ะ อ่าครับทุกคนครับตอนนี้ผมอยู่ที่วัดละหารแล้วนะฮะ อ๋อเป็นงานเลี้ยงนะครับ ด้านหน้า เท่าที่ดู
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
จะเป็นโต๊ะจีนเนาะที่เขาเลี้ยงพนักงาน เออ แล้วคนนอกมาดูได้ไหมเนี่ย ถ้าเป็นอย่างเงี้ย โอ้เวทีใหญ่นะ เวทีใหญ่อลังการ ไปหาที่จอดก่อน ขับรถเหนื่อยค่ะ นั่งเครื่องครับ อ๋อครับพี่มาโนดนะครับพี่ปราโมดว่านั่งเครื่อง นั่นแหละผมก็ว่านั่นแหละ ยังไงรอดูหลังก่อนวันที่สิบห้านะครับ นะถ้าตั๋วคนละสองพันนะ ถ้าจะเทเฉลี่ยคนละสองพันก็ ก็ประมาณแปดพัน ไปกลับใช่ไหม นั่นแหละ ก็ว่ากันอีกทีเดี๋ยววันที่สิบห้า จะแจ้งจะแจ้งอีกที ขับรถไป ไลฟ์กลางทาง พ่อพ่อแม่แม่อ๋อเอาแบบ นั่นแหละ <laughs> แบบนี้ก็ดี <laughs> เอาตอนนี้มาถึงหน้างาน เรามาเจอพระเอกช่องแล้วฮะ วันนี้อดนะครับเพราะว่าจอดสองล้านปิดสองล้านเลย เออ ลุงพลเนี่ย อืม อ้าวมาเจอพระเอกสุดหล่อ โอมาวันนี้ ในรุกเสียกักแขนกุด ลุงพล
ครับสวัสดีครับ
มาทำไมเนี่ย
ผมไม่รู้ผมก็ไม่รู้
เนี่ยเขาบอกว่าเป็นงานปิดนะลุงพลลุงพลไม่รู้เหรอ ฮะ
นะ
เขาเป็นงานปิดนะ เออ
ก็นี่ไงเวทีอยู่นี่เราก็ยืนอยู่ข้างๆกันนะ
เออเขาเป็นงานปิดนะเนี่ย
เดี๋ยวเราสั่งสักสองโต๊ะก็พอแล้ว
เออเขาเลี้ยงลูกค้าเขาลุงพล เมื่อกี้จะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวเป็ดเขาก็ปิด
เนี่ย
ไปกินอาหารตามสั่งเขาก็หมด ทำไมมากับลุงพลมีแต่อด ไม่ได้กิน <laughs> ฮะ
แล้วกินข้าวยังเนี่ย กินข้าวยังเนี่ย
เดี๋ยวค่อยไปกินไปเราไปดูหน้างานก่อน
ไม่ มากินข้าวยังจะเป็นลมอีกเหรอ
เออ
แล้วล็อกล็อกล็อก
ลุงพลตกลงเนี่ย เอฟ ซี เขาบอกว่าลุงพลจะไปไงภูเก็ตตอนนี้ อยากนั่งเครื่องหรือว่าอยากนั่งรถ
นะ
ฮะ
เอา เราก็ ไปเครื่องเราก็ต้องเช่าเช่ารถอีกแล้วน่ะ ถ้าเรารถไปก็สบายกว่า เข้าใจปะ
ฮะฮะ
ถ้ารถไปสบายกว่า
ก็ไม่ไม่เป็นไรไงก็เราเราดูก่อน
เออ
ก็ลองดูว่าจะยังไง
เพราะว่า
ไปงั้นไปขอข้าวพากิน
เพราะว่านั่ง
ไปทุกคนครับค่อยว่ากันเรื่องงานมันเหลือเวลาอีกหลายวันแต่ตอนนี้เรา มาถึงหน้างานแล้วนะครับ
ล็อกแรงรถแหละ
ล็อกแล้ว มาถึงหน้างานแล้วโอ้เป็นงานเลี้ยงนะครับทุกคน
ไม่ เดี๋ยวล่ะ นี่มีร้านค้าด้วย
ฮะ ฮะ
มีร้านค้าด้วย
อ๋อเขามีร้านค้าด้วยเผื่อไม่พอเนาะ
ร้านค้ามาขาย
อ๋อเผื่อไม่พอ นะ อ๋อนี่ครับทุกคนครับ อ้าวสวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมมาถึงวัดละหารแล้วนะ ตอนนี้อยู่ที่งาน นะครับ โอ้เป็นงานเลี้ยงนะครับทุกคน เออ
เวที
เวที
ไม่เว
โอ้เวทีเวทีใหญ่อะนะ
เวทีไอ้นี่ไงไอ้ไอ้ของอะไรที่ที่วันนั้นอะที่
ใหญ่ฮะ เออ
ของไอ้นี่ไง
ฮะ
สามสามดาวใช่ป่ะล่ะ ใช่ป่ะ
อ๋อ
ไอ้ที่สามดาวป่ะ
ครับผมไป เวทีใหญ่นะฮะมาถึงหน้างานแล้ว
เวที ไอ้เวทีที่ผมจำได้ครับครับครับว่ามันเจอที่ไหนนะวันนั้น ที่ เนี่ยเวทีไอ้ไอ้รูปทรงเนี้ย
เหรอ นี่ครับผมมาถึงหน้างานแล้วครับทุกคน เวทีอะไรลุงพลมาดูดิ ป้าดโถนี่ฮะงานเลี้ยง ลูกค้านะครับของบริษัทปุ๋ยเนาะ ทางอำเภอศรีประจันนะครับทุกคน
ไอ้ วงวงก็มาแล้วเนี่ย
ฮะ
วงสุปยามแบนก็มาแล้ว
อ๋อลงวงสุปรียาแบนเขามาตั้งกองตั้งอะไรละ
ก็มาจากกลางคืนนะย้ายมาเมื่อคืนนี้นะ
อ๋อย้ายมาเมื่อคืนนี่เหรอ
นั่นไงกองเห็นป่ะเห็นกองป่ะ
อ๋อเออนี่ฮะ
กองลูกต้นข้าว
ครับลุงพลเป็นยังไงบ้างหน้างานตอนนี้เวทีอลังการไหม
อืม
จอแอล
เวที
อี ดี ทั้งทั้งหนึ่งจอสองจอสามจอสี่จอห้าจอใหญ่อลังการนะ เออ เออ ไปเราดูหน้างานแล้วก็กลับตอนทีนี้
ไม่แล้ว กลับเลยใช่ไหม
อ๋อก็งานปิดอ่ะจะมาเปิดงานเขาหน่อยลุง
ไม่เขาไม่ให้เราดูเหรอ
ไปเรากลับเถอะ ฮะ
เขาไม่ให้เราดูเหรอ
ก็กลับไงไปกินข้าวแล้วก็กลับเลย
ไม่ ถ่ายได้ป่ะเนี่ย
ก็งานปิดงานเลี้ยง
ไม่เขาเขาให้ถ่ายป่ะ
มันเป็นงานปิด
ก็รู้ก็รู้แล้วว่างานเลี้ยงเรารู้แล้วมาไหมอ่ะ
เออก็มาถ่ายหน้างานเนี่ยมาถ่ายให้ เอฟ ซี ดูดิเดี๋ยวถ่ายให้เห็นเนี่ยแล้วก็ก็กลับ ไปทีนี้เรียบร้อยสบายใจยังเห็นหน้างาน มีความสุขหรือยัง ฮะ
นี่
อะไร
นี่เว
ก็
เวทีแล้วเดี๋ยว
ไปกลับกลับกัน ไปเห็นหน้างานแล้วก็กลับเห็นหลังคาบ้านแล้วก็กลับ
ไม่ผมไม่กลับ ผมมาแล้วค่าน้ำมันเมียก็ด่า มา
เอาเนี่ยมี เอฟ ซี ฝากตังมาให้ หนึ่งใบแดงคุณวิโวหนึ่งดวงใจ
ใครอ่ะ
วิโวหนึ่งดวงใจ
เหรอ
เออ
ให้ ให้ผม
ฝากมาให้ลุง
เหรอ
หนึ่งใบแดง
ครับขอบคุณมากครับ
คุณ คุณมีโว่หนึ่งดวงใจจากอเมริกา
ครับ เหรอโอ้ทำไมเขารู้จักผมมากถึงอยู่อเมริกาทำไมรู้จักผมอ่ะ
ฝากมาให้หนึ่งใบแดง
เหรอขอบคุณมากนะครับ
โอเคฝากไว้กับผมก่อนเนาะ
ครับ ได้ครับอ่า
<laughs> โอเคนะให้ลุงแล้วนะนี่ครับคุณมีโว่หนึ่งดวงใจผมให้ลุงแล้วนะแต่ฝากไว้กับผมก่อนนะ
ครับผม ครับครับครับ ครับ
<laughs> เรา
อะไรอีกอ่ะ ไม่เขามาจากอยู่อเมริกาจริงเหรอ
พกฮะ แล้วก็ฝากมาให้ลุงจริงๆคุณมีโว่หนึ่งดวงใจขอบคุณเขาหน่อยในช่องเนี่ยเขาอยู่ในช่อง
อ่ะ ขอบคุณมากนะครับ
เออ เออมาเดี๋ยวขอบคุณแล้วก็เอาเก็บมาเรียบร้อยนะ
ครับครับ อ่าเออ
หยอกแกหยอกแก เอาให้เรียบร้อยแล้วครับคุณมีโว่หนึ่งดวงใจฮะ
เออ
เออ
นี่ตรงนี้ไอ้นี่มันดีมันมีมันมีประโยชน์จริงนะที่จอเนี่ย
อ๋อเหรอเออ
เออบังร่มได้ไง
นี่ครับหน้างานโอ้เวทีใหญ่นะลุงพลเนาะ เห็นแล้วอลังการมาก โอ้โหนี่ครับเจ้าภาพจัดใจ
จอบังมัน <laughs> ไอ้เวทีอะไรนะ อ๋อฟิวเจอร์แบนเพราะว่าเคยเห็นจริงอะที่ไหนไม่รู้
เออ
ตอนนั้นคล้ายๆสอนสุพรรณไว้เนี่ยใช้แบบนี้
อาลุงพล เต้นหน่อยครับลุงพลได้เงินร้อยละ
โอ้โห
เต้นหน่อยอ่ะเต้นหน่อยเนาะ
ไม่เอาอายเขาแล้วเขาจะหา
ติงนางนางตังดิงทะเอิงเอิงเอ้ย
เดี๋ยว เดี๋ยวก็หาว่าเราบ้า
พี่รักจริงหรือเปล่าเอาเต้นสิผมร้องเพลงให้เรา
ไม่เอา
เต้นสิ
เฮ้ยเฮ้ยเขามีหลายวงจริงเหรอเขามีวงสตริงด้วย
ผมร้องเพลงเขาลุงพลฮะ
ไม่เขามีวงสตริงด้วยเนี่ย
เอาเขามีหลายวงไงเขามีหลายวง
เออ
วันนี้เขามีวงในหัวด้วยลงในหัวมา
นู่นนู่น
ในหัวหรือว่าลงใน
นี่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 
วงในหัวอะไรมา
นี่นี่กองนี่ของต้นข้าวเนี่ยสามใบเนี่ยนี่ของต้นข้าวจำได้
อ๋ออ๋อ
แล้วก็
เวทีใหญ่ครับทุกคนครับ เออ
ฮะน้องมีกี่วงเนี่ยวันเนี้ย
ป้าด
น้อง น้อง หูไม่ค่อยดี
อืม เอานะลุงพลนะสบายใจหรือยังไปกลับทีนี้เรางานปิด
อุ้ยเขาไม่เขาให้ดูมั้ง
อ๋อให้ดูอยู่นะ อ่านี่ครับทุกคนครับบรรยากาศตอนนี้
วันนี้ดูได้ไหม ดูดูได้ดูได้
นี่ครับบรรยากาศหน้างานตอนนี้มาถึงแล้วงานเลี้ยง บริษัทปุ๋ย มาเก็บคลิปเก็บภาพบรรยากาศหน้างานให้ เอฟ ซี ดูกันครับ
เฮ้ย
ฮะ
นะ นะ
ครับ ฮะ
นี่
ก็งานปิดไง
ฟังกันสิฟังก่อนสิ
ฮะ อะไร
ร้านค้ามีงานเขาไม่ห้าม
อ๋อ
ร้านค้า เอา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 เก้าอี้ มาให้นั่งด้วย
วัดครับ
นะมีวัดเหรอ
ตัววัดครับ
เอาบริ
พวกเอฟ ซี
บริการใช่ไหม เขาบริการหรือว่าเก็บตังค์
สี่สิบบาท สี่สิบบาทให้วัด
สี่สิบบาทเหรอโอ้ย
นั่งดู
เห็นไหม
อ๋อนั่งดูตรงในในในตรงนี้ข้างนอก
ตรงนี้ครับ
อย่างนี้
ข้างนอก
บริเวณนี้ครับนั่ง
นี่โอ้
สี่สิบบาทในเก้าอี้ตัวนึง
นั่น
สี่สิบบาท
มานั่งได้เลย
อ๋อเอาเงินเข้าวัดใช่ไหม
ให้
ใช่ครับ
ก็หมายว่าคนนอกคนนอกเข้ามาดูได้
เอฟซี
คนนอก
อะไรเนี่ยมาดู
ได้ ก็ให้ดูในนี้
คนที่ไม่มีบัตร
เนี่ยอย่างแฟน
ที่โต๊ะ
คือไม่มีบัตรกินกินโต๊ะเข้าอ่ะ
แฟนเอฟ ซีที่เรียกว่าตามหมาอะไรมาแล้วก็มาเข้านั่งมีเก้าอี้ให้นั่ง
เดี๋ยวเราตองเดี๋ยว
อ๋อที่ล้อมเชือกฟางไว้ใช่ไหมครับ
อ่าเนี่ยเนี่ย
อ๋อ
มานะ
เอาไว้ให้เอฟ
มานะเดี๋ยวเราตรงนี้เลย
ซีเพราะจะไม่ไม่ไปยุ่งกับ
เอ่อ
โต๊ะโต๊ะจีนเข้า
ทางเจ้าภาพเขา
อ่า
นะเดี๋ยวเรา
ก็หมายความว่าคนนอกมาดูได้
จองที่เลยสิบบาท
ได้
ได้
แต่ต้องอยู่ในเขต
แต่จะยืนต้องมานั่ง
ใครอยู่ในเขตนี้
หรือจะยืนดูก็ดูรอบๆได้
ห้าโมงเหรอ
อ๋อ
เขาไม่ได้ไม่ได้ปิดกัน
ได้ ไม่ได้ปิดกั้น
อ่า
เป็นงานเปิดอยู่
งานเปิด
เออไม่ใช่งานปิดเนาะ
เอ่อ ถ้าถ้าถ้ายังมีที่นั่งก็คือมานี่ก็
ก็เอาอีหันหน้า
สี่สิบบาท
ก็
นี่นะ
ก็มีที่นั่ง
เสียค่าเก้าอี้สี่สิบบาท
อ่า
ได้เก้าอี้หนึ่งตัว
อ่าก็เงินไม่ได้ไปไหนก็เข้าวัด
เงินเข้าวัด
เพราะมันเป็นสถานที่ของวัด
เป็นสถานที่ของวัด
อ่านั่นเอง
อ๋อ
ก็ทางทางเจ้าของการจ่ายงานเนี่ยครับว่าให้เรา
เนี่ย
หาตังค์เอา
อ๋อ
สี่ วัดเอาเงินเข้าวัดสี่สิบบาท
อ่าแน่
คือเขาไม่เขาไม่หวงดู
ครับผม
ๆไม่ไม่ได้ห่วง
ไม่ได้ห่วงเนาะ
อ่าไม่ได้ปิดกั้น
แต่
ไม่ได้ปิดกั้น
อะไรก็ยืนดูจะไม่ไม่มานั่งนี่ก็เดินดูข้างนอก
แต่เขาให้ เขาให้เขาให้คนละสัดส่วน
วันนี้
ใช่
ทำไมไปยุ่งในใน
ทางวัดเตรียมเก้าอี้ไว้กี่ตัวครับ
ได้ได้เขาให้คนละสัดส่วน
เอ่อประมาณประมาณกี่ร้อย ก็ประมาณกี่ร้อย ประมาณห้าหกร้อย
ห้าหกร้อยตัว แต่ให้อยู่ในบริเวณเชือกฟางที่ล้อมไว้
ไอ้อยู่ในเนี้ยเชือกฟางเนี่ย
เนี่ย
คือไม่เกี่ยวกับโต๊ะจีนของเขา
ไม่เกี่ยวโต๊ะจีนไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไป
คือ
อ๋อ
ยุ่ง
คือนี่ หันหน้ามางี้
แล้วอย่าง เอฟ ซี จะมาเอารางวัลมาต้มต้นข้าวหรืออะไรเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเขามาเปิดแล้วก็เขาให้เข้าไป
อ๋อมีที่เปิดอยู่
สี่มีมีทำไว้เออ อ่า
อ๋อ
ทางเดินเข้าไป
อ๋อนี่เป็นทางเดินที่เอาเชือกผูกไว้
อ่าทางเดินให้มีแบบ เอฟ ซี เข้าไปมอบพวงมาลัยหรือมี
ให้น้องได้
อ่าให้ไปเข้าไปได้แต่ว่าไม่ให้ไปมุงกันเยอะแยะ
ตั้งไลฟ์สดแล้วเหรอ
อ
จะจะพูด
ืม
ไม่ใช่จะตั้งไลฟ์สดหรือไง
จะจะถ่ายรูป คือให้ให้ไม่ให้เข้าไปมุงที่หน้า
อ๋
ดูด้วยไง
เวที
อ
ดูด้วยแล้วเขาที่เขาไลฟ์สด
อ่า
ครับผมอ่ะขอบคุณครับที่แจ้งข่าวเนาะ
อ่า
ก็สรุปแล้วก็คือคนนอกมาดูได้
เอฟซีมา
ได้ได้
แฟนคลับ
ดูได้
ได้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 เอฟซี
เอฟ ซี มาดูได้
บอกดิ
ดูได้
เสียค่าโต๊ะยี่สิบบาทโต๊ะ
แต่
อ่า
ยี่สิบบาท
สี่สิบสี่สิบ
ใช่ใช่
เอาสี่สิบบาทสี่
สี่สิบบาท
สี่สิบบาทเอาเงินเข้าวัด
สิบบาท
เอาวัด
เอาเงินเข้าวัด
บอกเขาให้ช่วยให้จ่าแจ้ง
อ่านั่น
ถ้าเข้าไม่ได้เอาหัวลุงพลเป็นประกัน
แจงแจง
อ่า
นี่ฮะลุงพลเนี่ย
ครับไอ้ยา
มาเช็คบิลกับลุงพลได้เลย
อ่า ได้ได้
<laughs>
สี่สิบบาทได้ทุกคน
ได้ทุกคน
ได้เก้าอี้ทุกมาหนึ่งตัว
ได้เก้าอี้หนึ่งตัวมานั่งดูได้
เออ
นั่งดูได้เลย
ก็คือเนี่ยคือคือคนนอก เอฟซี
อย่างนี้ ผมเอามาตรง
อ่านี่ครับก็สรุปแล้ว
ได้
เอฟ ซี คนภายนอกเข้ามาดูได้ครับเสียค่าเก้าอี้ยี่สิบบาทเนาะ
เขาสองตัว
ทางทางพี่ทางกรรมการเป็นกรรมการวัดใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเพราะ
ได้ปะ
ก็จัด
ได้
ได้
สถานที่มาให้แล้วคือคือข้างนอกตรงข้างๆเวที
ข้างนอก ไม่เกี่ยวกับโซนโต๊ะจีนเขา
ไม่ไม่เกี่ยวกับโซนโต๊ะจีนเขา ครับผมฮะขอบคุณครับพี่
อ๋อเจ้าภาพเขาให้ให้ให้วัด อ่า
เอออ๋อก็คือให้ทางกรรมการวัดจัดทางจัดตรงนี้ไว้ให้กับเอฟซี
แต่จะตรงนี้ เอฟ ซี
ที่มาดูที่มาเที่ยวชมได้
ใช่ครับคือเขาก็เหมือนทำบุญให้วัด
ก็ เหมือน
เจ้าภาพก็เหมือนทำบุญให้วัดเปิดโอกาสให้วัดมี
เหมือน
เชิงเกินมันคิดไงคิด
มีรายได้หน่อยพออาศัย
ครับผม อืม
เอ๊ะมานะ
ที่วัด
อ๋อก็ถือว่าได้บุญร่วมกันทำบุญ
ก็ต้องคืนคืน ได้บุญไหมฮะเจ้าภาพก็อาศัยที่วัด
ครับผม
นี่
ก็เหมือนคืนคืน
มานาฟังอยู่ตรงนี้ผมว่าเราคิดเกินนะ เนี่ย
มันจะ
ฮะ
คิดเกินตรงเนี้ย
ตะแคงมันตะแคงมานิดนึงตรงนี้มันก็ไปตรงนู้นหน่อย
เออประมาณตรงเนี้ยผมว่าเนี่ย พัดนะ ฮะ
ครับแล้วแต่ลุงพลเรียกเอาเลยครับชอบมุมไหนก็
ไม่ไม่มานาถ่ายอัน
จ่ายสี่สิบบาทแล้วก็ ลุงพลไปหาเชือกฟางแล้วเอาโต๊ะมาตั้งไว้เดี๋ยวโต๊ะอี้มันจะ
ไม่ใช่เดี๋ยว เขาว่าไปเอามาได้เลยเก้าอี้อ่ะเรามาจองได้เลย
เต็ม เนี่ยจองกับพี่เขาเนี่ย
ครับ
จองกี่ตัวก็จองไปเนี่ยสี่สิบ
เอาก็เรามาแค่สองคนจะจองให้ใครอีกอ่ะ
เอาลูกที่พ่อเด็กเรา
เอาเอา
เอาเอาเอาเขา
เอา
เอาแล้วลุงลุงพลเริ่มจองโต๊ะนะครับ
แข่งเลยนะ
ครับได้เลยครับ
จองโต๊ะอี้แล้วครับตอนนี้เออทางวัดเนาะ ก็สรุปนี่แหละครับทุกคนเสียค่าเก้าอี้ยี่สิบบาททางวัดเขาเตรียมสถานที่ข้างเวทีไว้ให้เนาะ
เอาวิ่งไหม
ส่วนงานเลี้ยงคือตรงเนี้ยก็คือไม่ต้องไปยุ่งนะครับกับของเขานะครับแต่ว่าเราจะมีข้างเวทีตรงนี้นะครับก็เข้ามาดูเข้ามาชมไม่ใช่งานปิดครับเปิดให้ทุกคนเข้ามาชมได้แต่ไม่ไปวุ่นวายกับแขกทางโน้นเนาะ ก็มาดูข้างเวทีมีเก้าอี้ให้สี่สิบบาทนะครับเสียค่าเก้าอี้ก็ยังมีเชือกฟางล้อมให้เรียบร้อยเลย นะครับก็มาเที่ยวได้ครับทุกคนครับนี่ฮะทางพี่เขาก็จัดสถานที่ไว้ให้รองรับแล้วเนาะรายได้ก็เข้าวัดทำบุญเนาะ
ครับ
ประมาณนี้อ่ะขอบคุณครับผม
ครับครับ
อ่ะนี่ครับบรรยากาศ
นี่ไปไปทุกงาน
ทุกงาน ทุกงานทุกที่ที่มีน้องต้นข้าว
ก็ เออก็ไลฟ์ไลฟ์สดไปเรื่อย
ใช่ให้ เอฟ ซี วันนี้มีคนถามมาเยอะ
ๆเออ
การปิดไหมอ่ะสรุปไม่ปิดเนาะไม่ปิดไม่ปิด
ไม่ปิดไม่ปิดไม่ปิดไม่ มาดู
เปิดได้
ถ้าไม่เข้ามานั่งนี่ก็ดูรอบๆนอก
อ๋อถ้า
ก็ได้
ถ้าไม่เข้ามาก็ดูรอบนอกได้
รอบนอกรอบนอกเนี่ยดูดูได้หมดไปรอบ
เออ เข้ามาดู
ไอ้ตรงนู้นมันอาจจะใกล้อาจจะไกลไปหน่อยแต่ถ้ามันเข้ามานี่มันอยู่ไกลไง
เออ เออ ใช่ใช่
แต่เนี่ยมันง่าย
อยู่ข้างเวที
แต่ว่า ก็เสียต้องซื้อเก้าอี้นั่งเท่านั้นเลย
เสียเก้าอี้นั่ง
ไม่ไม่นั่งกับพื้นนั่งมีเก้าอี้นั่งให้
มัน มีเก้าอี้เอามารองรับประมาณหกร้อยกว่าตัว
อ่า ใช่ใช่ใช่
นะฮะ ครับครับอ่ะไม่ปิดนะครับทุกคนเข้ามาได้มาเที่ยวได้
ไม่ปิดไม่ปิด
อ่ะนี่ฮะทางพี่เขายืนยันแล้ว